โอ้ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านก่อนจะรับชมคลิปนี้ช่วยกดติดตามแจ้งเตือนไว้ด้วย เออกดตรงนั้นแหละว่าแต่นี่มันมือท่านผู้ชมหรือเปล่าวะเนี่ยไอ้สมนาแถมยังชี้มาที่พวกเราด้วย
เขาว่าไม่น่าจะใช่นะถามมันดูสิ
โอ้ยงั้นก็ฝากท่านผู้ชมด้วยละกันพวกข้าไปก่อนละ หลอนก่อนเล่า โอ้ยข้าอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ยทำไมรู้สึกมันวิววิวแปลกๆวะ
บ่ายสามโมงกว่าๆเป็นเวลาสิบห้านาฬิกาแล้วก็อีกกี่นาทีก็ไม่รู้รู้แต่ว่าไอ้เทพหรือที่เรียกกันว่าวราเทพกำลังรอลุ้นตัวเลข วันนี้ล่ะจะต้องเป็นวันของข้า นั่งนั่งนอนนอนรอหวยออกอยู่สักพักมันก็ได้คิดย้อนกลับไป บรรยากาศหน้าศาลของเจ้าพ่อแดงที่ที่ไอ้วราเทพยืนอยู่นั้นปราศจากผู้คนก่อนที่มันจะได้พูดออกมาว่านี่ข้าอุตส่าห์ลดตัวมาขอหวยด้วยนะเนี่ยพูดจบมันก็ได้นั่งคุกเข่าแล้วก็เหลียวซ้ายแลขวากลัวว่าจะมีใครมาเห็นการกระทำของมันขืนให้คนเห็นก็อายเขาแย่นะสิซึ่งถ้าคิดย้อนไปอีกทีไอ้วราเทพมันได้พูดถากถางเขาไว้ซะเยอะขอหวยต้นไม้ต้นไร่พวกเองนี่มันงมงายจริงๆแต่ถ้าว่าชาวบ้านเขาไม่ได้สนใจการกระทำของมันก้มหน้าก้มตาหาหวยกันต่อไปข้าไปแล้วนะไอ้พวกงมงายเอ้ยเจ้าพระคุณถ้าถูกหวยข้าจะเอาส้มเอากล้วยมาถวายนะเจ้าพ่อและในวันที่ไอ้วราเทพนั้นเมาโซซัดโซเซมามันก็ได้พบกับของบางอย่างนั่นก็คือกล้วยและส้มพร้อมกับพวงมาลัยมาถวายให้กับเจ้าพ่อแดงอย่างนี้ก็ลาภปากนะสิข้าขอกินแล้วกันนะเจ้าพ่อวันหน้าข้าจะกลับมาขอหวยนะนั่นก็คือเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก่อนที่มันจะได้กลับมาขอหวย พินิจพิเคราะห์ตัวเลขเสร็จแล้วมันก็รีบกลับบ้านไป และเมื่อถึงเวลาหวยออกก็คงไม่ต้องบอกว่าจุดสูงสุดของห่วงโซ่นั้นก็คือเจ้ามือโธ่แดกกูอีกแล้วไอ้วราเทพมันถึงกับล้มสลบสลายไปเนื่องจากว่าใส่ไปเยอะ แต่พอรู้สึกตัวตื่นมันก็ได้พูดออกมาน้อยไม่เห็นจะแม่นเลยนี่นะเจ้าพ่อแดง ไม่รู้ว่ามันเห็นตัวเลขอะไรรู้แต่ว่ามันน่าจะจินตนาการไปเองมากกว่า แต่ทว่าตอนที่มันย้อนกลับมานั้นกลับพบว่าชาวบ้านกำลังก้มๆเงยๆกราบไหว้ พวกนี้มันมาทำไมกันวะหรือว่ามาถูกหวยขืนเข้าไปตอนนี้จมตีนแน่เมื่อชาวบ้านแยกย้ายกันกลับไอ้วราเทพก็เดินเข้าไปหาเรื่องเจ้าพ่อแดงทันทีหน่อยให้คนอื่นถูกให้ข้าผิดเหรอแทนที่มันจะโทษตัวเองกลับโทษศาลกระโดดถีบเข้าไปเต็มแรงโอ้ยเจ็บเองทำข้าเจ็บงั้นก็เผาซะเลย และศาลเจ้าพ่อแดงก็ถูกไฟเผาแบบราบคาบ ก่อนที่ไอ้จืดนั้นจะได้กลับมาพบเห็น สงสัยไฟฟ้าลัดวงจรแน่ๆเลย และความร้อนก็ทำให้งูที่ซ่อนอยู่ใต้ต้นไม้นั้นโผล่ออกมานั่นนั่นมันงูเจ้าที่นี่และศาลเจ้าพ่อแดงก็ถูกเรโนเวทให้กลายเป็นศาลเจ้าพ่องูจงอางชาวบ้านต่างก็พากันมากราบไหว้แล้วก็ขอหวยขอเลขเหมือนเดิมหน่อยสร้างได้ก็ทุบอีกได้โว้ยความไม่เชื่อของมันตรงข้ามกับชาวบ้านคนอื่นแต่แทนที่มันจะอยู่เฉยๆมันกลับทำลายด้วยส้นเท้าของมันเอง เดินไปไม่กี่ก้าวมันก็ได้พบกับเจ้างูที่ว่าหน่อยบังอาจมาขู่ข้าหรืองูเจ้าที่งั้นวันนี้ข้าขอเชิญไปอยู่ในจานกับแก้มของข้าแล้วกันเจ้างูผู้โชคร้ายถูกไอ้วราเทพนั้นแบกไป ระหว่างทางมันก็ได้พบกับชาวบ้านที่กำลังนั่งไหว้พระกันอยู่ สายตาที่มองกลับมาของเจ๊ไฝรู้ได้ทันทีว่าไอ้วราเทพไม่เป็นที่ชื่นชอบของชาวบ้านมากนักเรียกง่ายๆว่าเกียรติขี้หน้านั่นแหละผีก็ไหว้พระก็จะไหว้ทำไมไม่ไหว้ข้าบ้างล่ะฮะ ตกเย็นวันนั้นไอ้วราเทพก็ได้เดินไปหาพระธุดงค์เลือกสถานที่ดีซะด้วยนะหลวงพ่อ โยมมีอะไรให้อาตมาช่วยเหรอ และก็เหมือนเดิมมันเหลียวซ้ายแลขวากลัวว่าชาวบ้านจะเห็นและท่าพนมมือไหว้ของมันดูเหมือนตะขิดตะขวงใจยังไงก็ไม่รู้หลวงพ่อพอจะมีของดีให้กับผมไหมขอรับแบบพกไว้แล้วถูกหวยอะไรอย่างนั้นน่ะ ของดีก็มีอยู่ที่ตัวโยมนั่นแหละโยมมองรอบข้างนี่สิไม่รู้ว่าหลวงพ่อนั้นกำลังสอนให้มันปลงหรือเปล่าแต่ว่าไอ้วราเทพมันก็คิดดีไม่ได้หน่อยไม่ให้ก็จะให้ข้าดูหลุมผีทำไมเนี่ยหลวงพ่อจะบอกว่าตายไปแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ใช่ไหมหลวงพ่อเมื่อไอ้วราเทพมันทึกทักไปเองมันก็ได้เดินไปที่เจดีย์เก่า ทำเป็นมานั่งในป่าช้าเป็นผู้วิเศษที่แท้ก็รอซองละสิท่าผีนะข้าไม่กลัวหรอกโว้ยแน่จริงก็ออกมาสิ อย่าทำอย่างนั้นเลยโยมตั้งสติเถอะนั่งแบบนั้นใครเขาก็นั่งได้ข้าจะนั่งให้ดูเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ป่วยการที่จะทะเลาะกับคนบ้าหลวงพ่อได้แต่นั่งหลับตาไปฟืนไฟที่จุดเอาไว้ก็เริ่มดับมอดความมืดก็เข้ามาเยือนทันทีแต่แล้วจู่ๆก็มีอีกาตัวหนึ่งนั้นบินโฉบลงมาทำให้ไอ้วราเทพถึงกับเสียทรงตกใจหมดข้าก็นึกว่าผี และหลวงพ่อท่านก็นิ่งสงบไม่เคลื่อนไหวใดๆแหมทำเป็นแกล้งตายเลยนะหลวงพ่อผีมันมีจริงซะที่ไหนกันเล่า แล้วเสียงอะไรข้างหลังข้าล่ะเนี่ย ไอ้วราเทพได้หันไปพบกับชายที่อยู่ในร่างเงาดำทะมึนทำให้มันตกใจสุดขีดจึงได้พูดออกมาว่า พุทโธธัมโมสังโฆรีบหนีไปให้ไกลข้าเลยเหมือนกับว่าเจ้าผีที่โผล่มานั้นแพ้พุทธคุณของไอ้วราเทพถึงกับหงายหลังลงไปนั่งกับพื้นก่อนที่จะค่อยๆหายตัวไปเมื่อเหตุการณ์เงียบสงบไอ้วราเทพถึงกับยิ้มออกมานี่สินะที่บอกว่ามีของดีกับตัวข้าเข้าใจแล้ว งั้นข้าลาละนะหลวงพ่อข้าคงไม่ต่างอะไรกับผู้วิเศษแล้วล่ะตอนนี้นะ การที่มันไล่ผีไปได้ด้วยคำพูดไม่กี่คำทำให้ไอ้วราเทพนั้นเชื่อสนิทใจว่ามันนั้นมีของดีจริงๆเจ้าผีเอ้ยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยแท้ที่จริงแล้วคงเป็นฝีมือของหลวงพ่อที่ทำให้เจ้าผีตัวนั้นหนีหายไป และจากนั้นไอ้วราเทพก็เปลี่ยนองค์ทรงเครื่องกลายเป็นชีปะขาวเที่ยวออกไปสั่งสอนชาวบ้าน แต่ก็ไม่มีใครเชื่อคำพูดของมันแม้กระทั่งคนบ้า บอกหวยได้เมื่อไรค่อยมาบอกพวกข้านะพวกเองไม่รู้จักของดีไม่เชื่อก็จะเชื่อสิวะไอ้วราเทพเริ่มหัวร้อนที่ชาวบ้านไม่เชื่อคำพูดของตน จนกระทั่งมันได้เดินมาพบกับชายคนหนึ่งจะไปวัดหรือไงล่ะเนี่ย ข้าก็ออกมาบอกบุญพ่อเองนั่นแหละจะทำบุญกับข้าสักสิบยี่สิบไหมล่ะ ถ้าทำแล้วข้าจะได้ขึ้นสวรรค์ไหมล่ะได้สิทำเยอะๆยิ่งขึ้นสูงเลยล่ะถ้างั้นเองลองช่วยชี้ทางไปสวรรค์ให้ข้าหน่อยสิ เมื่อเจอคนเมาพูดยียวนปั่นประสาทจึงได้ชี้ทางบอกว่าสวรรค์นั้นไปทางไหนอยู่ทางนั้นไงไม่ต้องทำบุญกับข้าก็ได้รีบไปขึ้นสวรรค์เร็วๆไปสิ้นสุดคำพูดของไอ้วราเทพชายขี้เมาก็เดินไปตามทิศทางนั้นจริงๆมันจะบ้าหรือเปล่าว่าทางนั้นมันหน้าผารีบตามไปดูมันดีกว่าดูซิมันจะเล่นอะไรเมื่อมาถึงหน้าผาชายขี้เมาก็ได้หยุดเดินทางนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ยข้าจะไปแล้วนะไอ้นี่ยังกวนไม่เลิกปล่อยให้มันตกไปตายซะเลย แต่การเดินไปข้างหน้าของชายขี้เมานั้นไม่ได้เป็นอย่างที่คิดแทนที่จะตกลงไปด้านล่างกลับสูงขึ้นไปเหมือนว่าจะได้ขึ้นสวรรค์จริงๆพร้อมกับประโยคทิ้งท้ายที่ว่าเองมีโอกาสหันหลังกลับนะคำพูดของชายขี้เมาก่อนที่จะได้หายไปเหมือนกับว่าได้ขึ้นสวรรค์ไปจริงๆมันพูดอะไรของมันวะแทนที่มันจะคิดได้กลับคิดเข้าข้างตัวเองนี่ข้าสำเร็จวิชาวาจาสิทธิ์แล้วหรือเนี่ย ถ้าอย่างนั้นข้าก็ขึ้นไปดูหน้านางฟ้าสักหน่อยเถอะ ความมั่นใจของไอ้วราเทพหวังจะไปแตะขอบฟ้าหรือว่าอยากจะไปเป็นเทวดาก็ไม่ทราบได้แทนที่มันจะหันหลังกลับมันกลับเดินหน้าต่อไปผลก็คือกฎของแรงโน้มถ่วงยังอยู่เหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือร่างของไอ้วราเทพที่นอนจมอยู่กับพื้นกลายเป็นศพเน่าเหม็นรอเป็นอาหารของสัตว์ป่าหรือไม่ก็ย่อยสลายไปเองตามธรรมชาติ แต่ทว่าสัตว์ป่าน้อยใหญ่ก็ปฏิเสธร่างกายของมันเรียกง่ายๆว่าหมายังไม่แดกส่วนตัวของมันนั้นก็รู้สึกตัวได้ว่าได้มาอยู่ที่ไหนสักแห่งเพียงแต่ว่าที่แห่งนี้ไม่คล้ายกับว่าเป็นสวรรค์เลย นี่มันไม่ใช่สวรรค์นี่ข้าอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ยความหลงตัวเองของมันทำให้มันต้องวนอยู่ในภาพเดิมๆซ้ำๆรอจนกว่าจะถึงเวลาพิพากษาต่อไป สำหรับวันนี้ผมน้าแหบหลอนก่อนเล่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชม สวัสดีครับ
ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ